ได้ชมกันนะครับ หางไม่มีตกนะครับ ไม่มีย้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขึ้นหางไว้เลยนะครับ ระหว่างที่เรารีวิวนะครับ ขอระบบไฟหน่อยเด้อ อ่า นะครับโฟวิวทำงานครับ โอเค นะครับ นัดให้ให้โปรโมชั่นนะครับ รวมโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับ แต่เฉพาะคันนี้เท่านั้นนะครับ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ของเรานะครับ ถ้าคันอื่นก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ แต่คันนี้นัดโอนให้ฟรีเลยนะครับ ในราคา สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ อืม ใช้ยังนี่ ใช้สนามวิบากบ่ control เร็ว อ่ะ หมุนหน่อยเลยเหรอ นะครับ ชุดท้ายผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แขนหลังเป็นก้ามปูนะครับ หูช้างหูท้ายนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอ่ะลองโยก control ให้หน่อย control คันนี้เร็วมากๆนะครับ นี่ฮะ อ่า น้ำไม่ดันนะครับ ดูนะครับ ทุกรายละเอียดทุกจุด ถ่ายให้ชมกันทุกจุดนะครับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์นะครับ สลักตัวที นะครับ สลักคานล่างนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เครื่องไม่มีหลวมไม่มีไอนะครับ เครื่องตัวนี้เดิมๆนะครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ รถเดิมเป็นรถโซน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จากนั้นนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอ็น ที Limited Edition นะครับ ปรับสภาพนะครับ จากทีมงานณัฐแทรกเตอร์เรานะครับ มือสองนะครับ มือสองแต่สี Limited นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ จากทีมงานเรานะครับ ไปซื้อไหมครับ มือหนึ่งราคา แปดแสน กว่านะครับ คันนี้นะครับ ราคาเพียงนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะครับ เรามาบิ้วใหม่เก็บสภาพใหม่นะครับ เช็คยางใหม่สี่เส้นนะครับ ตัวนี้การันตีสภาพให้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบมีดนะครับ ผมจัดการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ สีนะครับเป็นสี Limited นะครับ สีส้มลาวานะครับ หรือสีส้ม ดีแม็ก นะครับ เก็บสติกเกอร์นะครับ Limited Edition นะครับ ของณัฐแทรกเตอร์เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยนะครับยางนะครับ ตัวนี้จัดยางนะครับ ให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ยางหลังจะเป็น สิบสามจุดหก ยี่สิบหก นะครับ ส่วนยางหน้าจะเป็น แปดขีดสิบแปด นะครับ ด้านท้ายนะครับ นัดเกาะเป็นหางพวนนะครับ ของ NASA ห้า บาย ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เป็นผานพวนตรงรุ่นนะครับ ผานพวนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้มูลค่าของผานก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ รถ ห้าสิบ นะครับ ถ้าเราไปออกห้างเบิกห้างนะครับ ราคานะครับ พร้อมอุปกรณ์พร้อมหางเนี่ย ราคาเกือบ แปดแสน นะครับแต่ถ้ามาซื้อมือสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ประกันเครื่องยนต์ให้อีก หก เดือนนะครับ ราคาของนัดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท นัดขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ชุดแต่งที่ได้นะครับ ก็จะมีท่อซิ่ง แล้วก็เสาค้ำหลังคานะครับ สวยๆนะครับ ทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ มีรังเครื่องมือให้ครบนะครับ ใช้งาน สามพันแปดร้อย แปดสิบ ชั่วโมงนะครับ สามพันแปดร้อยแปดสิบ ชั่วโมง ชั่วโมงเดิมครับ รถปี หกสิบ วันนี้อยู่กับช่างน้อยครับ อ่า เดี๋ยวช่างน้อยทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ หางไม่มีตกนะครับ ไม่มีย้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขึ้นหางไว้เลยนะครับ ระหว่างที่เรารีวิวนะครับ ขอระบบไฟหน่อยเด้อ อ่าเช็คเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ ห้าสิบแรงม้านะครับเป็นรถขนาดเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับระบบเกียร์นะครับจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับ แปดเกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์เป็นสี่สูบไดเรกนะครับ เอาเอาเอาคัดท้ายลงก่อนเอาใบคัดท้ายลงก่อนนะครับเอาใบคัดท้ายลง อ่าจะได้ไม่ไม่ร่วงนะครับเดี๋ยวหางเป็นรอยนะครับ ข้างบ้านก็อยู่ใกล้ร้านขายของเก่านะครับก็เสียงตุ้งตั้งตุ้งตั้งอยู่นะครับอ่าเอาใบคัดท้ายลงก่อนครับเอาใหม่ขอใหม่อีกหนึ่งรอบครับดูโฟร์วิวครับ ไถไปไถกลับนะครับสำหรับคันนี้นะครับลองระบบให้ชมแบบเต็มๆนะครับ ครับโฟร์วิวทำงานครับโอเค อ่ะไป เฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับเฟืองท้ายเงียบๆนะครับอย่างที่บอกครับคันนี้นะครับนัดการันตีสภาพให้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งให้ดูครับ วิ่งให้ดูดันให้ดูครับ โอ้โหคล่องตัวเลยครับ เก้าห้าสี่ศูนย์ก็มีนะครับตรงนั้นเก้าห้าสี่ศูนย์ราคา สี่แสนเก้าหมื่น ตามสภาพนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้ก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับราคา สี่แสนเก้าหมื่น เหมือนกันนะครับเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับ จองในวันนี้นะครับนัดให้ให้โปรโมชั่นนะครับรวมโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับ เฉพาะคันนี้เท่านั้นนะครับ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ของเรานะครับถ้าคันอื่นก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับแต่คันนี้นัดโอนให้ฟรีเลยนะครับในราคา สี่แสนเก้าหมื่น นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ อืม ไถยังนี่ ไถสนามวิบากบ่ control เร็ว อ่ะหมุนหน่อยเลยเหรอ นะครับชุดท้ายผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแขนหลังเป็นก้ามปูนะครับหูช้างหูท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอ่ะลองโยก control ให้หน่อย control คันนี้เร็วมากๆนะครับนี่ฮะ อ่า คอน control ต้องค่อยๆแตะนะครับค่อยๆเลี้ยงนะครับ control ระบบไฮดรอลิกคันนี้นะครับเร็วมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ช่างน้อยดูเครื่องยนต์ คำล้อเนี่ยคำล้อเนี่ย อ่าให้ลูกค้าชมแบบชัดเจนเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลหรือ หรือ เอฟ ซี ทางฝั่งสปป.ลาวก็สามารถส่งได้นะครับหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ไปทำงานต่างแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอิสราเอลประเทศเกาหลีนะครับหรือไต้หวันนะครับที่ติดตามณัฐแทรกเตอร์อยู่นะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับเป็นรถมือสองเราบิ้วเราเช็คเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ น้ำไม่ดันนะครับดูนะครับทุกรายละเอียดทุกจุด ถ่ายให้ชมกันทุกจุดนะครับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์นะครับ สลักตัวที นะครับ สลักคานล่างนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เครื่องไม่มีหลวมไม่มีไอนะครับ เครื่องตัวนี้เดิมๆนะครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ รถเดิมเป็นรถโซน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับโซนชุมพรนะครับ ใช้ตัดหญ้ามาแต่ก่อนนะครับ รถไม่โทรมเลยนะครับ คันนี้ก็เราเอามาเก็บงานมาปรับสภาพใหม่นะครับ มาใช้มาให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้เอาไปใช้งานกันนะครับสำหรับคันนี้รถสวยจริงๆนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ